เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมโจ๊บแล้วก็คุณเลียวจินะฮะ
ครับผม
วันนี้เราอยู่ในเกม Blade and Soul นะฮะ เซิร์ฟ Garena คือเซิร์ฟไทยนั่นเองนะฮะ
ครับผม
แล้วก็มาในครั้งนี้ เราจะมาบอกวิธีการเปลี่ยนฝ่ายให้กับทุกคนรู้กันครับ
ครับผม
หลายคนเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยยังไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนฝ่ายว่ามันเปลี่ยนตรงไหนแล้วก็เปลี่ยนยังไง มีต้องทำไงบ้าง
อืม
ค่าใช้จ่ายอะไรยังไงนะฮะ
บางคนยังเข้าใจว่าเปลี่ยนไม่ได้อยู่เลย
เออบางคนอาจจะยังเข้าใจว่ายังเปลี่ยนไม่ได้อยู่เลยนะฮะ ซึ่งจริงมันเปลี่ยนได้ตลอดนะฮะ แต่มีเงื่อนไขอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันตรงนี้ก่อน
ใช่
อันดับแรก กดตัว พี ขึ้นมาปุ๊บ คุณมาที่ตัวละคร
ครับผม
มันจะมีข้อมูลตัวละคร คุณก็ดูว่าคุณอยู่สมาพันธ์อะไรนะฮะ
อือฮึ
คือเวลาคุณจะเปลี่ยนเนี่ย ถ้าคุณกดเปลี่ยน
อือฮึ
คือคะแนนที่คุณได้มาเนี่ย คะแนนพวกสมาพันธ์หรือคะแนนแต้มอะไรที่คุณเก็บเอาไว้เนี่ย เพื่อแลกของแลกชุดอะไรเงี้ย
ครับผม
มันจะถูกรีเซ็ต
คือไม่สามารถเอาคะแนนจากอีกฝ่ายหนึ่งมาใช้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้
นะฮะ ใช่ครับ มันจะเป็นการรีเซ็ตนะฮะ ผมอยากจะบอกว่าแรกๆกับเพื่อนๆนะควรจะเลือกหรือนัดกับเพื่อนๆไว้ให้ดีเลยนะฮะ
ครับผม
ว่าคุณจะเลือกฝ่ายไหนสีไหน
อืม
เพราะว่าถ้าคุณเล่นไปเรื่อยเนี่ย บางทีคุณอาจจะเผลอเก็บ quest quest ฝ่าย หรือว่าคุณทำคะแนนทำแต้มอะไรมาแล้วเนี่ย แล้วถ้าคุณแบบว่านัดกับเพื่อนไม่ดีแล้วคือแบบเปลี่ยนฝ่ายทีหลังเนี่ย คุณก็เสียไปเลย คุณก็ต้องมาเสียเวลานะฮะ อันนี้ก็แนะนำให้เพื่อนเนี่ยตัดสินใจแต่แรกแต่ว่าเปลี่ยนได้
ใช่ คือคือบางคนแบบว่าอาจจะอยากเซอร์ไพรส์เพื่อนไงว่าเอ้ยกูเล่นแล้วกูย้ายฝ่ายแล้วอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าเพื่อนทั้งหมดของตัวเองเนี่ยไปอยู่อีกสีหนึ่งหมดเนี่ยต้องมานั่งเก็บใหม่เงี้ยมันจะเสียเวลา
อะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณเอ่อมันทำเพิ่งทำไปหรือว่าทำไปนิดเดียวหรือยังไม่ทำ อันนี้ก็เปลี่ยนเล่นๆได้ครับ ไม่ไม่ต้องซีเรียส มาดูกันที่เริ่มแรก โอเค เริ่มแรกคุณกด M ขึ้นมานะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้อยู่แผนที่เดียวผมนะ ให้ซูมกดซูมซูมออกไปเลย
อืม
นะครับ หมุนซูมออกไปแบบหน้าอย่างนี้เลย แล้วก็มาที่คำกดมาที่ทะเลทรายมรณะนะฮะ มาที่แผนที่ทะเลทรายมรณะปุ๊บกดเข้ามา
ครับผม
เสร็จแล้วให้เราเลือกมาที่ตรงนี้ฮะ หมู่บ้านเงาโอ๊ก ชื่อหมู่บ้านโคตรแปลกบอกตรงเงาโอ๊ก
เงาโอ๊ก
<laughs> มันคือยังไง
เหมือนเงาไม้โอ๊กหรือเปล่า
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
แบบมีไม้โอ๊กเยอะอะไรเงี้ย
นี่ครับ นี่คือสถานที่ที่สามที่ใช้เปลี่ยนฝ่ายนะฮะกดเข้าไปแล้วก็วาร์ปไปเลย
อืม
โอเค
더 높은 경지의 경봉을 익히고 싶 냐?
เราก็มาที่หมู่บ้านเงาโอ๊กเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับนี่ครับบรรยากาศของหมู่บ้านนี้
그렇 다면 서신을 읽어보거 라.
ผมเชื่อว่าหลายคนคงต้องผ่านมาแล้วแน่อย่างแน่นอนนะฮะ
ครับผม
คงไม่มีใครไม่เคยผ่านมาที่นี่หรอกนะ คือ quest มันก็ต้องไล่มาที่นี่อยู่แล้ว quest อยู่ช่วงประมาณเลเวลยี่สิบกว่าๆนะครับ
ครับผม
<coughs> เขาก็จะพามาที่ตรงนี้ อ่า พอเรา warp ไปแล้วเนี่ย เราอยู่บริเวณของที่ warp ตรงนี้ใช่ไหม อ่า แล้วทีนี้ที่เปลี่ยนฝ่ายอยู่ตรงไหน ให้คุณเนี่ยไปดู minimap นะครับ นี่ฮะ ใน minimap เนี่ย มันจะมี แต่ละตรงนี้เห็นไหมครับมันเขียนว่า คิมอีกยองนะฮะแล้วก็เปลี่ยนฝ่าย
มันจะเป็นเหมือนรูป สีแดงกับสี
สีฟ้ามาตัดครึ่งกันนะฮะคนละครึ่งเหมือน
สีฟ้าแบบ ตัดครึ่งกันแล้วก็มาอันเดียวกัน
เหมือนยินหยางนั่นเองนะฮะประมาณนี้เราก็ไปที่ตรงนี้เลยฮะไม่นานตรงนี้เลยฮะปุ๊บนี่ครับ
อืม
จึ๊บมาไปแล้ว <clears throat> นี่ครับเราก็มาเรียบร้อยนะครับที่เปลี่ยนฝ่าย คิมอีกยองนะฮะ
สาวแว่นชุดเหลืองคนนี้นี่เอง
อืมเป็นสาวแว่นนะฮะโหมันตัวสูงยังวะ
คุณสร้างตัวเตี้ยกัน
หน้าผมนี่แบบว่า ซุปได้เลยอะ
จุ่มเว้ย
จุ่มเข้าไปมือโอเค นี่ครับกดเข้าไปฮะ นางก็จะบอกว่าตอนนี้จำนวนสมาชิกของทางฝ่ายแดงกับฝ่ายฟ้าเนี่ยเยอะเท่าไหนหรือว่าเท่าไหนนะครับหรือคือคือกันนั่นเองฮะ
อัตราเงี้ย
อัตราเองครับโอเคเราจะมาย้าย ก็คือเนี่ยผมย้ายเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดคุณยังไม่คนที่ยังไม่ได้ย้ายเนี่ยมันจะมีเอ่อกรอบขึ้นมาข้างล่างตรงนี้ซึ่งก็คือมันจะบอกว่าเออย้ายฝ่ายคือคุณจะย้ายฝ่ายนะอะไรอย่างนี้ คุณก็กดเข้าไป
ครับผม
พอกดเข้าไปมันจะขึ้นหน้าต่างที่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆและกดคุณกดยืนยันเหมือนกับกดลบตัวละครฮะ ถ้าเกิดคุณกดลบตัวละครคุณต้องใส่ข้อความคำว่าลบตัวละครไปด้วยแต่นี่คือย้ายฝ่าย
อือฮึ
คุณก็ต้องใส่คำว่าย้ายฝ่ายซึ่งมันมีบอกอยู่แล้วว่าคุณพิมพ์อะไร แล้วคุณตกลงไปปุ๊บอ่ะพอตกลงไปปุ๊บมันก็จะขึ้นแบบว่าแจ้งเตือนตรงเนี้ยพึมว่าคุณได้เปลี่ยนฝ่ายเรียบร้อยแล้วอะไรนี้นะฮะ
อืม อืม
อ่าเด้งขึ้นมานะครับ แล้วก็ยืนยันถ้าเกิดคุณเปลี่ยนหรือยังคุณต้องกดดูตรงกดตัว P นะฮะบนคีย์บอร์ดแล้วขึ้นมาตรงนี้แล้วก็มาดูว่าเอ้ยคุณเปลี่ยนไปหรือยังวะ
ครับผม
แต่ถ้าเกิดมันกดกดเอ่อกดไปแล้วแล้วมันยังไม่ขึ้นหรือว่ายังไม่เปลี่ยนก็ทำอีกครั้งหนึ่งคือกดตรงนี้แล้วกดย้ายฝ่ายบางทีอาจจะต้องทำสองรอบระบบเขาอาจจะยังแบบ
อืม ไม่เสถียร
ไม่ process ไม่ process
อืมไม่หัวใจ
นะนั่นเองกระแดะกระดากลิ้นว่ะ
แล้วแล้วแล้วอันนี้มันมีแบบเงื่อนไขอะไรไหมเช่นแบบต้องใช้ตังอะไรเงี้ย
เงื่อนไขอ่า อ่าโอเคมาพูดถึงเงื่อนไขกันเงื่อนไขอันนี้เนี่ยอันดับแรกเลยคือเรื่องเงินคือคุณจะสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเปลี่ยนได้เรื่อยๆแต่คุณจะต้องใช้จ่ายเงินทั้งหมดสิบเงินในเกม <laughs> ซึ่งมันมันเป็นมันมันน้อยมากสิบเงินตรงนี้ฮะผมเรียกว่าเป็นเงิน
สิบเหรียญทองเหรอ อ๋อ
กับทองแล้วก็ จริงๆเรียก silver ก็ได้อะ
อืมอืม
เออทองแล้วก็ทองแดงแต่ส่วนใหญ่เขาก็เห็นว่าเขาเรียกว่าทองแล้วก็เรียกเงินแล้วก็ทองแดง
ใช่อ๋อ
เอออะไรอย่างนี้นะฮะก็แล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะครับใครเรียกไงผมก็ไม่ได้ว่าเออไม่มีใครว่า
อืม
<laughs> แล้วแต่ความเข้าใจของเราบางทีมันก็ไม่ผิดอะไรหรอก โอเคเงื่อนไขของมันคือเงิน
อืม
สอง ก่อนที่คุณจะมาเปลี่ยนเปลี่ยนฝ่ายเนี่ยคุณต้องถอดชุดฝ่ายถอดชุดเอาง่ายคือถอดแม่งออกหมดก่อนออกก่อนนะไอชุดเนี่ยที่คุณใส่อยู่
อืม คือห้ามใส่ชุดไฟอ่ะ
คือไม่คือชุดอื่นก็ลองถอดด้วยผมไม่แน่ใจว่าชุดอื่นเนี่ยใส่แล้วจะได้หรือเปล่าแต่ก็ลองถอดไปทั้งหมดนี่แหละกดคลิกขวาถอดออกมาเลยฮะ
อืม คือให้ชัวร์คือเปลือยไปเลย
คือเปลือยนั่นเองแต่ว่าไอเทมพวกนี้ดาบไม่ต้องอะไรไม่ต้องเอาออกนะฮะอืมเอาแค่ชุดพอแล้วก็เงื่อนไขต่อไปคือเมื่อคุณเปลี่ยนแล้วเป็นฝ่ายแล้วแต่คุณอยากจะกลับมาเป็นอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม อื
คุณยังทำไม่ได้ทันทีนะฮะ
ต้อง
คุณต้องรอเจ็ดวัน
อ๋อ
ครับต้องรอเป็นเวลาเจ็ดวันนะครับ และค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนครั้งต่อไปก็ยังเป็นสิบเงินเหมือนเดิมครับ
อืม
ก็คือค่าใช้จ่ายนี้จะคงที่นะฮะ
คือถ้าย้ายฝ่ายแล้วเนี่ยจะต้องอยู่ฝ่ายที่เราย้ายไปเนี่ยเจ็ดวันถึงจะมีโอกาสเปลี่ยนได้อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ ก็คือเหมือนมี delay เองนะฮะ คือไม่ใช่ว่าให้คุณสลับแม่งทุกวันทุกชั่วโมงอะไรอย่างงี้มันก็
อืม ก็จะ
เพื่ออะไร
<laughs> เพื่ออะไร
<laughs> เออ อะไรอย่างงี้นะฮะ โอเค พอหลังจากที่คุณเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณก็ออกมาแล้ว แต้มทั้งหมดที่คุณสะสมมามันก็จะหายไป
ใช่
นั่นเองนะฮะ แต่คนไม่สะสมอะไรมาก็ยังไม่ต้องซีเรียส แรกๆคือไม่มีอะไรหรอก ช่วงแรกช่วงสามหก สามหก สามสิบ สามสิบกว่าเงี้ย มันยังไม่ค่อยได้เก็บอะไรกันหรอก พวก quest ฝ่ายหรือว่าเก็บแต้มฝ่ายไม่ต้องคิดมากฮะ
อืม
ยังมี
อารมณ์อารมณ์ประมาณว่าเหมือนว่าพออยู่แก๊งใหม่ก็ต้องทำความดีความชอบใหม่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ นอกจากนี้แล้ว ถ้าคุณเปลี่ยนฝ่ายแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำเป็นขั้นต่อไปคือ ไปหาชุดฮะ
ครับผม
คือคุณคุณเปลี่ยนฝ่ายเนี่ย มันไม่ได้แถมชุดมาให้นะฮะ
อืมคือต้องไปหาชุด
คือชุดเดิมของคุณน่ะ มันจะขึ้นกากบาท คือคุณไม่สามารถใส่ได้
조 건이 맞 지 않아 장
อ๋อ
คือชุดแดงชุดเดิมผมคือเป็นฝ่ายสีแดง
착할 수 없습 니다.
แล้วผมเปลี่ยนเป็นสีฟ้า
ครับผม
คือมันที่ใส่ไม่ได้ อ้าว แล้วชุดนี้จะหาจากไหนฮะ กดดูใน minimap คุณต้องมาที่ตรงนี้ฮะ ร้านค้าที่ เอ่อ โนแฮซูนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันเลย คืออยู่ใกล้กันแค่นั้นเองครับ นี่ครับ รัดเข้าซอย
แล้วเข้าซอย
언 제
เราเรียกซอยแล้วกันอืม
까?
แล้วเข้าซอยมานี่ครับ ตรงนี้เลย นางอยู่ตรงนี้ครับ
อืมแม่นางผิวช็อกโกแลตคนนี้
นักค้าเสื้อผ้า โนแฮซูนะฮะ อืม
설 마
นี่ครับกดเข้าไปเรียบร้อยปุ๊บ
그 런 후 줄근한 의상 을 입고 돌아다닐 생각은 아니 죠?
คุณก็เจอชุดที่อยู่วางขายอยู่ข้างๆในราคาเพียงหกเงินกว่าเกือบเจ็ดเงินนั่นเองฮะ
마 침 잘 됐 네요. 좋은 물건이 들어와 으니
ซึ่งไม่แพง
구경해 보세요.
เป็นค่าเงินที่หาง่ายๆในเกมเป็นแบบ quest สอง quest ก็ได้แล้ว
ดูไม่ค่อยแพงนะดูแบบนิดเดียว
ไม่แพงครับ คุณจะซื้อมาสักสิบชุดก็ยังได้นะ ซื้อมาทำไม
ซื้อมันดอง
<laughs> ซื้อมาเพื่ออะไรแค่นี้ฮะ
เพื่ออะไรวะ
คุณก็ซื้อมาแล้วคุณก็มาใส่จบครับ
정말 좋은 물 건만
ครับผม
นี่ฮะ
판답니다.
จบครับจริงๆจบแล้วแค่เนี้ย
อันนี้ก็ได้ชุด
แค่นี้ก็คุณก็เปลี่ยนฝ่ายได้ แล้วก็ไปตีกับอีกฝ่ายได้อย่างสนุกสนานแล้วครับ
อืม ชาวบ้าน
และผมจะให้ดูชุด costume กันก่อนนะครับ อ่า ซึ่งมันจะมีชุดฝ่ายอยู่นั่นเอง ไปดูชุดฝ่าย คือนี่ชุดฝ่ายนะฮะ อันนี้คือชุดฝ่ายแบบว่าชุด เอ่อ ชุดแรกของเรา ของชุด เอ่อ ของฝ่ายสีฟ้า อันนี้คือเป็นชุดรู้สึกว่าจะเป็นชุดขั้น ขั้นสองนะฮะ
อืม
อ่า เห็น คือเขาเรียกกันขั้นสอง มันคือระดับกลางนั่นเอง
อืม
แต่เรียกขั้นสองง่ายกว่า นี่คือชุดขั้นสองของฝ่ายสีฟ้านั่นเองนะฮะ
ก็เท่ดีนะมันดูแบบ
อ่า
โมเอโมเอดูมันเป็นตุ๊กตา
ไปหลังไปหลังหน่อยปึ๊บปึ๊บ อ่า นี่ฮะ อันนี้คือชุดขั้นสามนะฮะ เป็นแบบปรมาจารย์เรียบร้อยแล้วนะครับผมดูชุดซะก่อน
เยสอันนี้ออกแนวแบบเป็น แม่นางแม่นาง
อ้าว แล้วก็มาดูเอ่อของทางฝั่งเอ่อสีแดงบ้าง
ครับผม
นะครับนี่คือชุดขั้นแรกของเขา
เป็นชุดกี่เพ้านะคล้ายๆชุดกี่เพ้า
กี่เพ้า
อันนี้ผมแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนสีผิวอันไหนสีชุด
นะก็ <laughs> ช็อกโกแลต
<laughs> ช็อกโกแลต
แต่พอเปิดจริงผมก็ใช้ตัวขาวๆน่ารักนะ ผมสร้างไว้แล้ว
อันนี้อันนี้สร้างไว้ลองช่วง closed beta
อันนี้เน้นเอาคนเน้น คน เออใช่นะฮะ ก็เลยเน้นกับคนตีนได้นะฮะ ชึบ อ่า นี่คือชุดชุดขั้นสองของทางฝั่งสีแดง
ครับผม
หลายๆคนบอกว่าสวย แต่ว่าผมก็มองว่าผมเฉยๆ ผมว่ามันดูแบบโคลนๆอ่ะ
อืม
ดูสีโคลนไปหน่อย หรือเพราะว่าสีผิวผมวะ
อืม อาจจะเพราะสีผิวคุณนั่นแหละ แต่ผมชอบนะมันแบบดีไซน์แบบมีเว้ามีอะไรเงี้ย
อ่าฮะ โอเค แล้วมาดูกันที่ชุดขั้นที่สามนี่เลยนะครับ
อืม
สีแดง
อันนี้ออกแนวเจ๊
อืม ใช่เจ๊นะฮะ โอเค ประมาณนี้หอมปากหอมคอ เอาจริงผมเนี่ยอยู่สีแดงนะแต่ผมลองมาเปลี่ยนเล่นๆคือเปลี่ยนเป็นสีฟ้า เพราะเนื่องจากว่าเอ่อสีแดงเนี่ยมันเยอะนะฮะผมเลยหมั่นไส้พวกเดียวกันเองก็เลยเปลี่ยนสีฟ้าเพื่อไปไล่ตีฝ่ายตัวเองนะฮะ
ครับผม เปลี่ยน ครับผม
นั่นแหละฮะสำหรับวันนี้ พวกเรา StepPLAY ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วขอฝาก Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
เข้าใจด้วยนะ
และขอฝากเกม Blade and Soul ของทางค่าย Garena Thailand ไว้ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
นะครับ มีเงินก็เติมมาเยอะ ไม่มีก็
<laughs> ไม่มีก็ยังไม่ต้องเติมก็ได้แต่ว่าเล่นเพื่อสนับสนุนเข้าไปนะ
ก็ยังไม่ต้องเติมก็ได้นะฮะ ใช่ครับ อ่า อย่าอย่าไปใช้บอทหรือว่าใช้โปรแกรมโกงใดๆนะฮะ
ใช่ครับ
อืม เพราะว่ามันดูไม่น่าน่าภูมิใจเท่าไหร่
มันไม่แฟร์สำหรับคนที่เขาเล่นด้วยกันนะ
ใช่ครับ เอานี้ที่แม่งเรามาดีเรามาแบบมีแบบ
มาแบบสาระเลยนะ
สาระแล้วก็มีบางสอนน้องๆนะฮะ
ก็มี
โอเคนะฮะ ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
ดูแล้วอย่าลืมแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ